รักประกาศิต
คุณน่ะสู้แรงผมไม่ได้หรอก
เอาไปเลย
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
คุณขับรถภาษาอะไรของคุณเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
คุณ
คุณ
ไหนล่ะ คนที่ในวัดส่งมา
นี่ครับ
นาย
เธอ
นายมาทำไม
ผมเห็นว่าคุณเล็กยืนร้องไห้อยู่ ก็เลยเข้ามาดู
เธอ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจ ตัวฉัน
ฉันแนะนำนางนิดให้ มันจะหน้าโง่ไม่เอาอีก
ความรัก ไม่มีคำว่าโง่หรือฉลาดหรอกนะครับ มันอยู่ที่ว่าเรามีความสุข ที่จะได้รักใคร
อีกคนไม่จริงใจ ฉัน เกลียดแก ไอ้นิพนธ์
ตัวเองไม่ได้เลย รู้เพียง
<laughs> อันนี้คือนิพนธ์แต่ถ้าเกิดเป็นตัวผมเนี่ยโว้ไหวไหมเนี่ย
วันแรกเลยคือไม่สบายไปเลยเสียงหายไปเกือบสิบวันอะไรเงี้ย
เฮ้ย
หลังจากนั้นก็พยายามเล่นต่อ แล้วก็ไม่ไหวแล้วเลย
ขอฉากสาดขี้วัวใส่นริศราบ้างสักฉากได้ไหมครับผมรับรองว่าจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ใน
เปิดกองวิกสามรักประกาศิตค่ะ
รักประกาศิตเป็นอีกหนึ่งผลงานของผู้จัดสาวคนเก่งคุณจ๋ายศินีเราไปฟังเรื่องราวของละครเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ทำละคร กุ๊กกิ๊กเด็กๆมาสักพักหนึ่งช่องเนี่ยส่งรักประกาศิตมาให้อ่านเพราะได้อ่านแล้วก็ชอบมากเลยแล้วก็เวลาอ่านเนี่ยมีซาวด์แทร็กอยู่ในหัวตลอดเป็นครั้นเราไม่เขาคือเพลงมันชัดมากอ่ะ
เข้าใจกันขาดความผูกพันฉันเธอ
รักประกาศิตเนี่ยเป็นละครที่ทำมาจากนวนิยายของคุณกรสุรางคณาซึ่งเก่ามากแล้วก็ มีอายุประมาณเกือบสี่สิบปีแล้วมั้งเนื้อเรื่องก็เป็นเรื่องของเอ่อหนุ่มสาวสองคนซึ่งอยู่กันคนละทิศคนละทางแล้ววันหนึ่งเอ่อชะตาก็ลิขิตให้เขาต้องมาเจอกัน
ผมว่ามันเป็นเรื่อง บุพเพสันนิวาสเป็นเรื่องหนังสือเล่มเดียวกัน
คุณคะคุณคะ
มีอะไรครับ
คือว่าหนังสือในมือคุณเนี่ยค่ะ พอดีว่าฉันดูอยู่ก่อนฉันขอคืนเถอะนะคะ มีเหตุทะเลาะกันเล็กน้อยที่ร้านหนังสือบังเอิญว่าใจตรงกันจะต้องมาซื้อเล่มเดียวกันก็แย่งกันก็ทะเลาะกันอันนี้คือครั้งแรก
ผมไม่ได้หรอกครับ ปล่อยได้ไงคุณอะไรปล่อย คุณสู้แรงผมไม่ได้หรอก
เอาไปเลย
คุณ
แล้วก็ไปเจออีกที่หนึ่งรถมอไซค์ก็ชนกับรถของภูชิตอีก
คุณ คุณ
คุณขับรถภาษาอะไรของคุณเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
คุณ
คุณ ทำไมวันนี้มันซวยอย่างนี้วะ
ฉันนะคะเลยที่ซวยตั้งแต่เช้าเลยที่มาเจอคุณเนี่ย และยิ่งครั้งที่สามก็ เซอร์ไพรส์ที่สุดแล้ว
ไหนล่ะ คนที่ในวัดส่งมา
นี่ครับ
นาย
เธอ
ตกลงนี่คนที่รับเรามาทำงานคือคนนี้เหรอคงเป็นตามชื่อเรื่องนะคือรักประกาศิตมีใครบนเบื้องบนเนี่ยประกาศิตให้ให้เรามาเจอกัน
นริศราจะมาทำงานในตำแหน่งผู้จัดการไร่คนใหม่ของพวกเรา
นริศราเนี่ยจะปกปิดประวัติของตัวเอง ซึ่งภูชิตก็รู้สึกว่าทำไมก็พยายามหาสืบเสาะต่างๆแต่สิ่งที่เขาหาได้กลับกลายเป็นความรัก
บอกไว้ก่อน ฉันไม่ได้คิดจะแตะอังเธอนะ ผีสางเทวดา ช่วยเป็นพยานให้ลูกด้วยนะ
พี่ภูเห็นคนอื่นดีกว่า นี่ พี่ภูไม่รักน้องคนนี้แล้วใช่ไหมคะพี่ภูจะต้องเลิกคบกับมัน ส่วนนางนิดเนี่ย ก็อย่าไปเข้าใกล้มันอีกนะ คุณเล็กไม่อยากเสียพี่ภูกับพี่วัดไปอะค่ะ
เป็นเด็กเอาแต่ใจ หวงทุกอย่างในชีวิตที่สำคัญที่สุดเลยคือพี่ชาย
ฉันให้แกออก ก็ออกไปสิ
งั้นฉันไม่ออกค่ะ
ตั้งแต่แรกฉันเกลียดแกคุณเล็กเกลียดพี่ภู
คุณเล็กฟังพี่ภูนะ เรามาคุยกันด้วยเหตุผลกันดีกว่าไหมคุณเล็ก
คุณเล็กเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตแบบหนึ่งถ้าไม่ได้อะไรได้ดั่งใจก็จะแสดงอาการเกลี้ยกล่อมจะแสดงอาการโวยวาย
นี่ทุกคนคิดว่าคุณเล็กบ้าใช่ไหม คุณเล็กไม่ได้บ้านะคุณเล็กไม่ได้บ้าได้ยินไหมคุณเล็กไม่ได้บ้านะคุณเล็กไม่ได้บ้า
คุณเล็กครับ
นายมาทำไม
ผมเห็นว่าคุณเล็กยืนร้องไห้อยู่ ก็เลยเข้ามาดู เรื่องราวความสัมพันธ์ของของตัวนิพนธ์กับตัวของคุณเล็กนี่ก็คือเป็นการแอบชอบ มองสิ่งเอ่อสิ่งที่สูงกว่าแบบจะเด็ดดอกฟ้าอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมชอบที่คุณเล็กเป็นแบบนี้จังเลยครับ น่ารักดี
อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะ เพราะว่าฉันไม่ชอบคนที่ไม่คู่ควรกับฉัน
ผมรู้ดีว่า อะไรเป็นอะไร
วันหลังเนี่ยอย่าพยายามเสนอหน้ามาให้ฉันเห็นอีก ฉัน เกลียดแก ไอ้นิพนธ์
คือตัวละครตัวนี้มีเหตุผล อะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้ รักคุณเล็ก แต่เหตุผลที่ผมคิดออกคือก็เพราะมันรัก มันเหมือนกับว่า รักมันประกาศสิทธิ์มาให้รักกันแล้ว
เนื้อหาของละครก็น่าติดตามมากๆเลยนะครับและเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการมาพบกันเป็นครั้งแรกของว่าที่เจ้าบ่าวและว่าที่เจ้าสาวอย่างพี่ปอและพี่แอฟอีกด้วยครับ
สมมุติว่าถ้าคุณคุณมักจะ รับบทเป็นพระเอก คุณย่อมจะมีนางเอกในดวงใจของคุณอยู่แล้วถ้าวันหนึ่ง ชีวิตนี้อยากมีโอกาสร่วมงานกับนางเอกสักคนก็ต้องเป็นแอฟด้วย
พี่ป๋อก็เป็นคนอัธยาศัยดี อารมณ์ดีตลอดเวลาตลกสนุก
ไม่สวยทั้งนั้นเลย แก่อ้วนอ้วนบ้างละอะไรบ้างละเต็มไปหมดเบื่อเบื่อกองเนี้ยที่เปลี่ยนชื่อละอ๋อไม่เท่ ชื่อแบบฝรั่งฝรั่งเรียกพี่ว่าคริสโตเฟอร์แล้วกันนะเออเอาไปกันใหญ่เลย อ้าวหนักเลยคราวนี้คือแอฟเขาก็จะเป็นคนเรียบร้อยน่ารักในชีวิตจริงนะในละครจริงๆเขาเหมือนแบบเขาได้แสดงความร้ายกาจ เขาแสดงความดื้อเขาแสดงความ ความซนของเขาออกมาเยอะแยะมากมาย
นี่กล้าเหรอ กล้าก็เข้ามา
จริงๆผมว่าในนั้นมันอาจจะเป็นหนึ่งในนิสัยของแอฟซึ่งเขาไม่ค่อยแสดงให้ใครเห็นก็ได้นะ
นี่พี่วัด
เห็นแพทมาก็เยอะในบทบาทต่างๆแต่เรื่องนี้รับรองได้ว่าแพทนี่ร้ายสุดๆเลยล่ะครับ
พี่ภูมาดูคุณเล็กทำไมอะคะ
แพทเป็นเด็กที่มีความสามารถมากถึงเวลาละถึงเวลาที่เขาต้องกลับมาเอาฝีมือเขาออกมาตีแผ่อีกสักทีนึง
วันแรกเราก็ไม่รู้เขาก็ลงให้เลยเต็มๆยี่สิบเอ็ดฉากคือไม่มีฉากไหนที่ไม่กรี๊ดเลย เสียงหายไปเกือบสิบวันเลย
และเวลาเราอยู่ใกล้ๆเขาเขาก็จะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดหลายๆครั้งอยากพยายามอยากจะตุ้ยท้องเหมือนกัน ไปสักดอกหนึ่งให้หาย
วัดดึงออกไป
อ่านนิยายเรื่องนี้แล้วมีรู้สึกว่า
อ่ะแล้วแอปลงไปนั่งกองกับพื้นปั๊บแอปแอป
เหมาะกับป้าแจ๋วอ่ะเพราะว่าป้าแจ๋วหวานเหมาะกับละครรักหวาน
การร่วมงานกับป้าแจ๋วไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะคือมีความสุขแล้วก็สบายใจอย่างที่สุด
รักเลยครับรักในตัวลุงยุทธนาคนนี้มาก <laughs> เราให้เกียรติมากเราต้องเรียกลุงแจ๋ว
ช่วงหน้ากลับมาพบกับเบื้องหลังการทำงานที่แต่ละฉากแต่ละตอนสนุกสนานไม่แพ้เนื้อหาในละครเลยล่ะครับ
เมื่อกี้แม่งไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เฮ้ย
เห็นแต่ละฉากดูเหมือนจะถ่ายทำกันง่ายๆนะครับแต่ขอบอกว่ากว่าจะถ่ายทำมาให้ได้เห็นกันขนาดนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะครับ
คือหนึ่งไม่เคยทำกับข้าวไงแล้วก็เลยไม่รู้ทฤษฎีว่าเอ่อ มันจะต้องร้อนขนาดไหนน้ำมันจะต้องร้อนขนาดไหนหาจับจังหวะไม่ได้เทคแรกก็ไฟก็ไม่ลุก เทคสองก็ไม่ลุก มาเทคที่สามมันก็เปิดไฟให้แรงสุดคราวนี้ไฟไหม้เลยไม่ได้ไฟลุกธรรมดา ไฟไหม้ก็ถ่ายก็ไม่ได้ต้องรีบมาดับกันอีก คิวบูมาก็ตั้งเยอะ เพิ่งรู้ว่าผู้หญิงนี่ก็ใจกล้าเหมือนกันนั่นก็เล่นกับแก๊สตลอดเวลา คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ผมกลัวเสียโฉมนั่นมันเกิดไหม้ขึ้นมาอีกโหดำไปกันใหญ่เลย
สี่ สามสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วตอนหลังแอปก็เข้ามาสารภาพพี่ตะหลิวอันนั้นน่ะมันมันหล่นไปแล้วอะแล้วก็มาผัดต่อเนาะ แต่ไม่เป็นไรมั้งคนดูคงไม่ทราบอะไรเงี้ยตัดภาพมาอีกทีเดียวยืนกินอยู่เงี้ย
มาเกะกะแล้วจุดนี้ เอ
เออเขาก็ยังสบายดีกันอยู่ใช่ไหมคะ
เห็นบอกว่าท้องเสียแล้วนะหลังจากนั้น
จริงป่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งป้าแจ๋วไปพยาบาล แล้วคุณจะให้ฉันเริ่มจากงานอะไรล่ะ
ขับรถแทรกเตอร์สำรวจไร่
ขับรถแทรกเตอร์
ขับไม่เป็นใช่ไหม ก็ซีนรถไถนะครับก็เป็นซีนที่แอปเขาแบบว่าโชว์เหนือไง โชว์เหนือว่าตัวเองแบบขับรถไถเป็นไอตัวภูชิตก็แบบ ไหนลองขับให้ดูดิ
มันก็เหมือนขับรถเนี่ยแหละไม่เห็นจะยากเลย
แต่ภูชิตจริงๆก็ไม่ฉลาดนะก็นั่งไปกับเขา
ช่วยแอปได้ใช่ไหมคะ
ทุกเพลงอะไรครับ
การที่ทำให้เหมือนมันขับได้อะค่ะ ไม่มันมุมกล้องไม่ได้หรอกแบบเนี้ยช่วงแรกกังวลค่ะช่วงแรกอ่านบทแล้วก็ อีกแล้วเหรอขับอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอเกียร์ธรรมดาเคยขับเป็นเมื่อนานมากแล้วสมัยเด็กๆแล้วก็ลืมไปหมดแล้วขับไม่ได้
ขับขับแบบมีเกียร์เป็นปะ ไม่เป็นใช่ไหม
เรามาทำความรู้จักเกียร์กันก่อนดีกว่า นั่นไง ลงหัวตัวนะครับ อ่าตอนอ่ะเหยียบคลัตช์คาไว้ใช่ป่ะอันนี้คือถอยหลังอันนี้ใส่ตรงนี้คือเกียร์หนึ่ง สอง สาม ยกลงสี่ ไม่ใช่เหยียบเบรกอ่า
อันไหนเกียร์ว่าง
ไม่เห็นจอเลย
อันไหนเกียร์ว่าง
เหยียบแล้วอ่ะ
รถไถมันค่อนข้างหนักมากอะค่ะ แล้วไม่ใช่แค่เป็นอย่างเดียวต้องทำเป็นแบบให้มันกระตุกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นก็ต้องเป็นนะคะตอนนั้น
โอ้โห เป็นไงล่ะ
เขาก็ดีใจใหญ่เลยนะพอเขาขับได้เขาก็ดีใจดีใจดีใจเราก็ ดีใจด้วยนะดีใจด้วยดีใจด้วย
เราเหยียบเบรกสิเฮ้ย
ครับรู้ป่าวว่าอีกนิดเดียวอ่ะ
ไม่อยากรู้
แค่นี้ ถามว่าพี่มีความมั่นใจไหมพี่ไม่มีความมั่นใจเลย
ไม่ไว้ใจแอฟใช่ไหม
ไม่เลย
อย่านะเว้ย ขอฉันเอาคืนบ้างเถอะ
ฉากสาดขี้วัวนี่เป็นฉากไฮไลท์ของ ทีมงานและก็นักแสดงทุกคนพอสมควรนะครับ เฮ้ยนี่มันโคตรเหมือนเลยอะแต่มันไม่ใช่ขี้จริงๆหรอกนะมันก็เป็นมันเป็นเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมาปลอมๆอะครับ
อันนี้เป็นมันต้มมันบด
แต่โดยสีและโดยลักษณะต่างๆเหมือนกันเป๊ะเลย ไหนพี่แอฟเอาไหนสาดอะ
อ่ะให้เลือกมีมันมากมันน้อยฟองเยอะ
สาดไม่ถึงดูทรงแล้วไม่มีแรงไม่มีความเชื่อว่าแอปจะสาดถึงคิดว่าอย่างมากก็แค่เต็มหน้าอก ก็กะว่ามันจะเปื้อนสักแค่นี้ อ่าโดนหน้าหน่อยๆพอสวยงาม
แล้วว่าเป็นแผนพี่ป๋อแหละเพราะตามในบทมันก็คือก็แค่เลอะเสื้ออะไรเงี้ยแล้วพระเอกก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้ออะไรเงี้ยค่ะ
เลยดูถูกไปว่าไม่มีทางหรอก
ไหนจะลองยกก่อนก็เลย มือ
เอาเอาเตรียมผ้ามามามา
สาดถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่แต่ว่าสาดจริงต้องจับจับตรงนี้นะ
ใช่ครับต้องจับด้านนี้แล้วก็ด้านขวาอย่างนี้อย่างนี้
งง งงแต่สาดแล้วฮัลโหล you okay
เขาบอกว่าสงสัยดูแววแล้วสาดไม่ถึงหรอก แล้วอยากให้ตลกหรือเปล่าถ้าอยากให้ตลกก็ตาม step เลยนะตลกน้อยก็ตรงเอวขึ้นมาอกก็ตลกอีกหน่อยนึงถ้าอยากให้คนฮามากๆตลกมากก็ต้องโดนหน้าแล้วพี่แอฟก็จัดให้
สายโดนนะครับไม่ได้ทีเดียว พร้อมครับ
นี่ ไม่ใช่กระดาษใช่ไหม นี่อย่านะเว้ยขอฉันเอาคืนบ้างเถอะ
อึ้งเพราะแบบหน้าพี่เขาเขียวไปหมดเลย คือมันติดเต็มหน้าแบบตรงๆเลย
ผมก็รู้สึกผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรบทจริงๆผมจะต้องพูดอีกประโยคนึงผมพูดอะไรไม่ออกเลยผมพูดคำว่าเฮ้ย
หลังจากนั้นก็พยายามเล่นต่อ แล้วก็ไม่ไหวแล้วหลุด
ไม่มีแรงไงคะ
ไหนบอกยังสั่นว่าโดนเองดูดิ
พี่แอมไม่ได้ตั้งใจใช่ป่ะคะ
เมื่อกี้แม่งไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเฮ้ย พี่แอฟไม่มีแรงหรอกเมื่อกี้ คุยใครพูดพี่แอฟไม่มีแรงครับเห็นแล้วคนนั่ง กันใหญ่เลยอ่ะ
มันเป็นปฏิกิริยาจริงๆคือ ไม่คิดว่าจะโดนหน้าด้วยถูกใจมาก
ผมขอฝากไปถึงคนเขียนบทดีกว่าครับ ขอฉากสาดขี้วัวใส่นริศราบ้างสักฉากได้ไหมครับ ผมรับรองว่าจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
พี่ป๋อชอบร้องเพลงร้องตลอดเลย
ไม่เคยเห็นป้าแจ๋วอารมณ์ไม่ดีเลยนะ
หมอกล้องนี่ไม่รู้ว่าเป็นหมอได้ยังไง
ส่วนไอ้แพทนั่นมันบ้าอยู่แล้ว
มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับที่ขอบอกว่าแต่ละคนขันปากอยากเมาส์กันแบบสุดๆแล้วอ่ะ
อยากรู้ว่าพวกแต่งงานเป็นยังไง
ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะ
พี่ป๋อชอบร้องเพลงร้องตลอดเลยและยิ่งวันไหนที่มีฉากแบบว่าจะต้องเล่นกีตาร์ร้องเพลงอย่างเงี้ยก็จะได้ฟังเต็มที่เลยค่ะคือทั้งเล่นกีตาร์ไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
ต้องรอเธออีกนานแค่ไหน
ใช่ค่ะ พอได้งานทำ ก็
ตอนนี้มีช่วงหนึ่งเขาจะฮิตมากเมื่อไม่กี่วัน ร้องเพลงแช่มค่ะร้องเพลงของแช่ม
หลับตา เห็นแต่ใบหน้าเธอเช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยมาถึงเช้าค่ำหลับ
สะใจจริงๆเลยนะคะ
เห็นแต่ใบหน้าเธอเช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไงอยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดได้ใจเธอคนเดียวที่ใจฉันนั้นว่าใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันฉันเลย
แล้วเขาภูมิใจมาก เพราะเขาสามารถร้องทันร้องได้แบบ คุณเก่งมากพอทุกคนตบมือเขาก็แบบมันทางของพี่
พี่ภูมิใจมากเพราะว่า หลาย ๆ ครั้งที่พยายามจะเอาเพลงพี่แช่มไปร้องแล้วก็ร้องไม่ได้ เกือบเป็นลมกลางเวทีก็มีมาแล้ว
ก็ร้องจนจนจะต้องเอาไปร้องเพลงละครอะ เรียกว่า present ไม่ present ไม่รู้แต่ว่าณัฐวุฒิ สกิดใจร้องเพลงละครด้วย
ครั้นเรามาเข้าใจกัน เกิดความผูกพันฉันเธอ
ก็คิดว่าคงต้องออกมาเพราะสุดๆ เพราะผมเสียงดี
ขาดความผูกพันฉัน
โอ้โหแหมจะมาคุณลุนช่องพุ่มกับอะไรเนี่ยอารมณ์เดือดดาลเหลือเกินโอ้ย เอาไปไม่นัดอีกแล้ว ไม่เคยเห็นป้าแจ๋วอารมณ์ไม่ดีเลยนะ
ป้าแจ๋วจิกชะนีทุกคนค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายป้าแจ๋วจะ love มากอยู่แล้วโดยปกติ
ป้าแจ๋วรักหนูไหม
ทุกเช้าป้าแจ๋วจะต้องมาแล้วมากอดแล้วก็มาเจอกันมาพูดคุย คุยเราคุยกันไปสนทนากันไปคุยกันเข้าไปจะเที่ยงอยู่แล้วยังไม่ได้ถ่ายเลย
นี่เพ้อเจ้อบ้าอะไรอะฮะ
ผมไม่ได้เพ้อเจ้อครับ ผมรู้ดีว่า อะไรเป็นอะไร
วันหลังเนี่ยอย่าพยายามเสนอหน้ามาให้ฉันเห็นอีก
นิพนธ์เป็นคนดีมาก มากในขณะที่ตัวจริงของก้องนั้น
อันนี้คือนิพนธ์แต่ถ้าเกิดเป็นตัวผมเนี่ยโว้ไหวไหมเนี่ย
หมอกล้องไม่รู้ว่าเป็นหมอได้ยังไง อันนี้ก็แบบไม่เข้าใจจริงๆค่ะ
ไม่เคยเลยทั้งชีวิตเนี่ย โตมาไม่เคยเห็นหมอแบบนี้มาก่อนเลย
เป็นคนที่ปาก
ผมไม่ใช่เป็นคนชอบสังเกตหรือว่าชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยมากมาย อันดับแรกเนี่ยก็คงต้องเริ่มจากผู้กำกับก่อนป้าแจ๋วแกชอบคิดว่าตัวเองเนี่ยเล็กมากเป็นเป็นสาววัยสิบแปดที่ละรูปร่างบอบบาง slender เหมือนเป็นแอปทักษะออนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว ไซส์เป็นเฮฟวีเวทมาก ผมไม่ใช่เป็นคนชอบสังเกตพระเอกของเราพี่ป๋อนี่ก็จะแบบว่าโอ้โหพูดเดินไปนู่นไปนี่แซวคนนู้นแซวคนนี้ตลอดเวลาว่างๆก็มีร้องเพลงเอากีตาร์ขึ้นมาดีดผมไม่ใช่เป็นคนชอบสังเกตหรือว่าชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยมากมายพี่แอฟนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะนิ่งๆกว่าจะเดินไปไหนได้ก็ค่อยๆเดินกว่าจะลองพื้นอัดลองครีมหนึ่งชั้นอ่ะชั้นที่สองรอแห้งห้านาทีลองพื้นอีกทีหนึ่งแต่งหน้ากว่าจะเสร็จก็ปาเข้าไปสามชั่วโมง <laughs> ผมไม่ใช่เป็นคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยมากมายส่วนไอ้แพทนั่นมันบ้าอยู่แล้ว <laughs> โหเปลี่ยนชุดมันเปลี่ยนกันตรงหน้าเลยถอดมันตรงหน้าแล้วตกใจเฮ้ยจนน้องไปแซวว่าพี่แอฟไม่เอาอย่างนี้บ้างเลยครับพี่แอฟก็บอกไม่ไหวมั้งคะหมอกล้อง <laughs> แล้วก็ยิ้มผมเป็นคนชอบสังเกตผมเป็นคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยมากมายผม
แอฟฝากให้ติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับรักประกาศิตค่ะ ปีนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นก็คาดว่าน่าจะสร้างความประทับใจให้กับท่านผู้ชมได้อย่างแน่นอนค่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับภูชิตนริศลาด้วยนะครับ
ชาดาดา ชาดาดา ครั้นเราไม่เข้าใจกัน ขาดความผูกพันฉันเธอ ฉันเป็นเช่นไรนะเออ สิ่งใด ที่เธอข้องใจ บอกให้รู้